ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หลายคนได้เดินทางไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นที่วัดกรกกรากค่ะ ที่เลื่องชื่อกับพระพุทธรูปใส่แว่นดำ หรือหลวงพ่อปู่วัดกรกกราก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด โดยในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็ได้มีประชาชนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปู่ รวมทั้งหลวงปู่กรับ และหลวงพ่อแพรกันอย่างต่อเนื่อง โดยการปิดทองขอพรให้ชีวิตตลอดปีนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ พร้อมทั้งประพรมน้ำมนต์แล้วนั่งกราบไหว้เขย่าติ้วเซียมซีหาโชคลาภ บางคนก็นำแว่นดำมาถวายหลังจากที่สมความปรารถนาจากที่ขอพรไปแล้วค่ะ ส่วนที่วัดกรกกากนั้นนะคะ ก็ได้แรงงานข้ามชาติที่มาช่วยอยู่ประจำจุดต่างๆ ทั้งจุดขายดอกไม้ธูปเทียน จุดทำบุญต่างๆ ค่ะ และในวันที่ 11 จนถึงวันที่ 19 มกราคม 2568 นี้ ก็จะเป็นงานประจำปีของวัดกรกกากด้วย นับเป็นอีกหนึ่งงานนะคะ ที่จะมีผู้คนมาเที่ยวกันอย่างคับคั่ง ซึ่งปีนี้การจัดงานจะยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากา
สนับสนุนโดย เรียนมวยไทยกับครูหนึ่ง ดีกรีแชมป์โลกที่ NT2B มวยไทย Academy ชั้น 4 นภุพลาซ่า